สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับมีแต่เรื่องราวดราม่าให้ปวดหัวนะครับ ผมขอแนะนำอนิเมะคลายเครียดเบาสมองนะครับ กับ Gekkan Shoujo Nozaki kun กับเรื่องราวของชิโยสาวน้อยที่ตกหลุมรักกับหนุ่มใหญ่ ในเย็นวันหนึ่ง เธอรวบรวมความกล้าไปสารภาพรัก แต่ว่าพูดผิดไปนิดนึงนะครับ ก็เลยได้ลายเซ็นกลับมาแทน และสุดท้ายเธอก็กลายเป็นผู้ช่วยทำมังงะแบบงงๆ วันคืนที่มีเรื่องไม่เว้นแต่ละวันจึงเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวการทำมังงะ ความรักและความกาวที่เหลือจะเป็นยังไงต่อไป ไปดูกันเอาเองเลยครับ ผมไม่ spoil อนิเมะเรื่องนี้นะครับมี 12 ตอน แล้วก็มีตอน SP สั้นๆเนี่ยประมาณ 3 นาทีนะครับอีก 6 ตอน โดยทั้งหมดนะครับมีซอสมาจากมังงะตลก 4 ช่อง ต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดี ข้อแรกครับ เรื่องนี้นะครับเน้นมุกล้อเลียนพวก rom-com ตรงๆเลยครับล้อหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ตัวละครหรือเรื่องเข้าใจผิดโดนเส้นดีครับ ข้อต่อมาครับตัวละครแต่ละคนนะครับทั้งตัวหลักตัวรองออกแบบมาเพื่อเป็นมีมโดยเฉพาะเลยครับแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะของตัวเองนะครับแล้วก็มีคู่ขาที่มีเคมีตัวละครที่โคตรดี ตัวชงมุก ตัวตบมุก ครบเลย ข้อต่อมาครับในส่วนของการทำมังงะเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจดีครับทำให้เราได้เข้าใจกระบวนการทำงานคร่าวๆนะครับตั้งแต่คิดเนื้อเรื่องยันออกมาเป็นรูปเล่มเลย ต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดี ข้อแรกครับเรื่องนี้เน้นไปที่ทางตลกมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าจะหวังแนวความรักหวานๆเนี่ยอาจจะผิดหวังได้นะฮะความสัมพันธ์ทุกคู่เนี่ยไม่มีความก้าวหน้าสักนิดเลยครับข้อต่อมาครับพอเรื่องนี้เนี่ยมาจากมังงะตลก4ช่องนะครับเนื้อเรื่องก็เลยไม่ค่อยจะมีครับส่วนใหญ่จะเป็นฉากมีมเล็กๆสั้นๆจบในตอน ถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะครับไม่มีครับมีแต่ friend zone ถ้าอยากได้เนื้อเรื่องเข้มๆไม่มีครับขายขำอย่างเดียว อยากได้พัฒนาการตัวละครก็ไม่มีเหมือนกันครับ สรุปนะครับถ้าเกิดว่าต้องการเรื่องราวขายขำล้อเลียนความรักอย่างเดียวเลยนะครับสนุกครับเรื่องนี้ดูชิวๆได้เลยครับ no drama ช่องทางการรับชมนะครับผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิม เรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอ่านต่อเนี่ยไปเริ่มอ่านเล่มหนึ่งเลยดีกว่านะครับเพราะว่าอนิเมะเนี่ยมาเรียงตอนได้เหมือนกับมังงะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะได้เรื่องขายขำในชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยผมขอแนะนำเรื่อง Danshi Koukousei no Nichijou แต่ถ้าคุณอยากจะได้แนว romance เนื้อเรื่องเข้มๆนะครับเรื่องนี้ข้ามไปเลยดีกว่าครับโอเค ผมไปหาอะไรมาดูต่อดีกว่านะครับขอปิดท้ายวิดีโอด้วยเพลงเหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบายครับ
君じゃなきゃダメみたい。
いつも君は裏表何を考えてるんだろう。